สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ทุกคนนะคะ เออวันนี้ก็จะมาฝากถึงพวกเฟซปลอมนะคะ ไอสัตว์ มึงเป็นเหี้ยอะไรมากปะ กอบเฟซกูไปอะไอเหี้ย กอบเฟซกูไปแล้วแบบว่า เอาคลิปกูไปลงอะไอสัตว์ คลิปกูคือว่ากูก็ขอโทษไปแล้วใช่ไหม ไอเหี้ยแล้วแบบ ไอหน้าหนังหี มึงเอาไปลงทำเหี้ยอะไรไอสัตว์ คือว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบใช่ไหมไอสัตว์มึงต้องการ มึงต้องการเหี้ยอะไรจากกูไอสัตว์ มึงต้องการแบบให้กูเสียหายไปมากกว่านี้ใช่ไหมไอ้เหี้ย คือแบบว่า คลิปกูอ่ะมันก็แบบนานมันก็เป็นอาทิตย์แล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยแล้วแบบเย็ดแม่งเอาไปลงอีกไอ้สัตว์คือว่ามันก็จบไปแล้วใช่ไหมคลิปอะ ไอ้เหี้ยคือแบบกูก็ออกมาขอโทษแล้วนะเรื่องคลิปอะไอ้สัตว์ มึงยังจะเอาคลิปกูไปลงอีกไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรมากปะไอ้สัตว์มึงสร้างกระแสเหรอไอ้เหี้ย กูถามหน่อยมึงเป็นเหี้ยอะไรมากปะไอ้เหี้ยมึงไม่มีทำไม่มีเหี้ยอะไรทำอะไอ้สัตว์ ก๊อปก๊อปเฟซก๊อปคลิปกูไปลงไอ้เหี้ยแล้วก็ฝากที่ใน YouTube เหมือนกันที่มีเฟซกูอะเอ้ยที่มีคลิปกูอยู่อะคลิปที่กูแบบโชว์หีโชว์หมอยไอ้สัตว์เออไม่ใช่หีหรอกกูมีควยเออที่โชว์ควยโชว์หมอยโชว์หีโชว์แต่ที่อะไรน่ะไอสัตว์มึงลบได้ละไอ้เหี้ยสงสารกูบ้างเหี้ยกูเอาทำคลิปมาขอโทษละ เออมึงเป็นเหี้ยอะไรมากปะมึงไม่ลบคลิปกูสักทีไอ้เหี้ย คือแบบ กูก็พยายามแบบไอ้เหี้ยแบบ กูก็พูดไม่ถูกเหมือนกันเหี้ยมึงต้องการเหี้ยอะไรมึงไม่ลบคลิปกูสักทีไอ้สัตว์ลบได้ละไอ้เหี้ยคือว่าข่าวกูรู้ข่าวมันออกอะไอ้สัตว์ กูรู้ไอ้เหี้ย เออกูเมาทำไมไอ้เหี้ย ขอโทษด้วยนะที่พูดไม่เพราะไอ้สัตว์ใน YouTube อะกูเห็นมา กูเห็นมาเยอะมากูเห็นมาหลายคลิปแล้วไอ้สัตว์ลบคลิปกูเถอะเหี้ยมึงจะเอาก๊อปไปลงกันทำไมถึงมึงลงมึงก็ไม่ประโยชน์ทำไมมึงอยากให้มีคนมากดซับสไครบ์มึงเหรอไอ้สัตว์ เพื่ออะไรวะลบคลิปกูเถอะเหี้ยกูก็ทำคลิปมาขอโทษละเออกูไม่ได้ตั้งใจ เออกูไม่ได้ตั้งใจที่แบบจะให้มัน คนแชร์เยอะขนาดเนี้ยเออเหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงมากปะไอ้สัตว์ลบเหอะกูขอร้อง เออก็แบบใน YouTube กูที่กู สืบนะที่กูเข้าไปดูอยู่อ่ะเออมันก็ยังมีคลิปกูอยู่ไอ้สัตว์เย็ดแม่งหน้าหีไอ้สัตว์ลบเหอะมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงมากมากปะไอ้สัตว์ถ้ากูไม่ออกมาคลิปด่าเงี้ยมึงจะลบคลิปกูปะมึงก็ไม่ลบไอ้เหี้ยถ้ากูไม่แบบมาออกมาแบบ มาแบบเออลบคลิปกูเถอะเหี้ยกูกราบละลบคลิปกูเถอะมึงก็ไม่ยอมลบคลิปของกูใช่ปะกูก็ถึงออกถึงออกมาพูดนี่ไงเออกูขอให้มึงลบคลิปกูเถอะ เข้าใจปะสงสารกูบ้างเหี้ย กูก็ขอโทษแล้วกูไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่คลิปจะเป็นอย่างนี้ เออถึงกูพูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะ กูไม่ได้กูไม่ได้แบบดูดม้าไอสัตว์ตรวจเยี่ยวกูได้เลยไอ้เหี้ย กูไม่ได้ดูดม้าไอสัตว์กู กูเมาไอ้เหี้ย แบบบางคนแบบเอาคลิปมาด่ากูอะกูดูดม้าไอสัตว์เพื่ออะไรวะ กูไม่ได้ดูดม้าไอ้เหี้ย คือว่ากูเมาเข้าใจไหม เออ ลบคลิปกูเหอะขอร้องเย็ดแม่ ลบเหอะ เออ กูก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ ฝากให้มึงลบคลิปกูแค่นั้นแหละ ได้ไหมลบคลิปกูเหอะ สัตว์ชมหมอยเหี้ยอะไรสัตว์ ใครๆก็มีหมอยเหี้ย ไม่ใช่กูมีหมอยคนเดียว พวกมึงก็มีหมอยกัน เออลบคลิปเหอะ เออ กูเมา กูพูดที่อะไรแบบ ไม่เพราะไม่แบบเข้าหูใครก็ ขอโทษด้วยนะ กูเมา เออ บ๊ายบายเหี้ย